เรามาดูต่อกันนะครับในหัวข้อการใช้ระบบสารสนเทศในการบริหารมันมีหลักการวิธีการอย่างไรจะเห็นได้ว่าการบริหารสารสนเทศจะมีกรอบตั้งแต่เริ่มจากวิสัยทัศน์ขององค์การก่อนว่าองค์การเนี่ยเขามีวิสัยทัศน์อย่างไรต้องการที่จะเปลี่ยนโครงสร้างองค์การเนี่ยอย่างไรมีกลยุทธ์มีแผนยุทธศาสตร์นะขององค์กรเนี่ยอย่างไรจะทำการเอาตัวเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเนี่ยบูรณาการเข้าไปอย่างไรหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของพันธมิตรในเรื่องของความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆการริเริ่มด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะเรื่องของการปรับปรุงเรื่องโครงสร้างเห็นไหมครับเราต้องมีการปรับปรุงนะเรื่องของ infrastructure ทำไมผมจึงพูดถึงเรื่องของ infrastructure ว่ามันมีหลายเรื่องต่อไปก็คือขับเคลื่อนการดำเนินการโครงการนะอย่างต่อเนื่องเห็นไหมฮะกระบวนการบริหารเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารเราก็เริ่มตั้งแต่เรื่องของกลยุทธ์ก่อนเหนือของการที่จะออกแบบมาเนี่ยก็คือกลยุทธ์หรือไอเดียนั่นเองครับนะที่เราพูดกันไปเราก็มาทำการวางแผนก็ดำเนินการดำเนินการก็คือเรื่องของการดูนะว่ามีโครงการอะไรบ้างจะออกแบบอย่างไรมันมีผลกระทบต่อการบริหารองค์การเนี่ยอย่างไรแล้วก็ประเมินผลควบคุมส่วนนี้ก็เป็นการสนับสนุนการใช้งานโครงสร้างองค์กรเนี่ยก็ต้องมีระบบสถาปัตยกรรมระบบที่เป็นสถาปัตยกรรมสารสนเทศนะฐานข้อมูลต่างๆพวกนี้ก็ต้องมีเก็บไว้แล้วก็ระบบสารสนเทศเห็นไหมเข้ามาสู่เรื่องของการออกแบบนะภาพที่เราพูดถึงกันนะครับเมื่อเรามีการสร้างระบบสถาปัตยกรรมแล้วเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อการบริหารองค์กรอย่างไรแผนกไหนหายไปยกตัวอย่างเรื่องบัตรเครดิตหรือวงเงินกู้ต่างๆพวกนี้เขาใช้ระบบ ไอ ที เนี่ยเข้ามาตัดสินใจหมดสมัยก่อนต้องใช้คนวิเคราะห์ดูปัจจุบันกระบวนการขั้นตอนต่างๆนะยกตัวอย่างเช่นเรื่องของคนละครึ่งเราเห็นได้ว่าระบบเนี่ยมันเปลี่ยนไปเลยนะเราไม่ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วเราดาวน์โหลดแอปมาเราดึงระบบเลยนะเลขสิบสามหลักขึ้นมาเสร็จแล้วก็เป็นไงครับไปใช้งานกับผู้ขายสินค้าต่างๆเนี่ยบางทีบางอย่างเนี่ยกระบวนการต่างๆขั้นตอนต่างๆหายลงไปเลยบทบาทของผู้บริหารด้านสารสนเทศมีอะไรบ้างวางแผนเชิงกลยุทธ์ควบคุมการบริหารงานควบคุมการปฏิบัติงานอันนี้แนวคิดของมินสเบิร์กก็จะเห็นได้ว่าผู้บริหารมีบทบาทอะไรบ้างเราดูบทบาทตรงนี้ครับบทบาทเรื่องของระบบสารสนเทศก็คือตรวจสอบนะเผยแพร่โฆษณา เราเห็นได้ว่านะบทบาทพวกนี้นะถ้าเป็นตรงนี้จะเป็นแค่นี้เองแต่ถามว่าอย่างอื่นล่ะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลคุณเห็นไหมบางทีผู้บริหารไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีอะไรเลยแต่ต้องออกมาประชาสัมพันธ์โฆษณาทำหน้าที่ประสานงานนะเพราะบางทีเนี่ยหน่วยงานจะต้องอาศัยคนกลางมาเชื่อมต่อตัดสินใจก็คือเรื่องของผู้ประกอบการนะผู้จัดการแก้ไขปัญหาวิกฤตแบ่งปันทรัพยากรเจรจาต่อรองมันก็จะมีอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาระบบนะเราเอาแนวคิดพวกนี้มาใช้ได้ว่าเราต้องอยู่บทบาทตรงไหนอย่างไรถ้าเป็นงานบริหารเนี่ยเห็นไหมครับว่าเราไม่ได้ลงมือไป development หรือ implement ไม่ได้ลงมือไปเรื่องของการวิเคราะห์ระบบต่อไปเห็นไหมฮะบทบาทของผู้บริหารด้านสารสนเทศตรวจสอบเผยแพร่เป็นโฆษกโฆษณาไปยังหน่วยงานต่างๆประเทศไทยเราเนี่ยภาครัฐเนี่ยจะมี ซี ไอ โอ นะเอกชนก็มีนะครับก็คือ Chief Information Officer มีบทบาทอะไรได้บ้างบทบาทเรื่องของการเป็นผู้นำสร้างวิสัยทัศน์ต่างๆกำกับดูแล ลงทุนก็คือสนับสนุนเรื่องของงบประมาณ เรื่องการจัดการสร้างความน่าเชื่อถือสนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนแปลง หน่วยงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร แต่ละหน่วยงานองค์กรเนี่ยเขาจะมีหน่วยงานตรงนี้ department พวกนี้ทำอะไร สร้างสถาปัตยกรรมการสื่อสารข้อมูล การเชื่อมต่อนะความสามารถในการทำงานของระบบต่างๆ จัดการเครือข่ายติดตามความก้าวหน้าของเทคโนโลยี ผู้บริหารนี่ก็เหมือนกันนะความจริงต้องติดตามความก้าวหน้าของเทคโนโลยีว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรในปัจจุบันเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรบ้างที่เราจะมาใช้ เอ ไอ ใช้ได้ไหม Machine Learning ใช้ได้ไหม Blockchain ใช้ได้ไหมต้องดูต้องวิเคราะห์ว่าเรามีความพร้อมหรือไม่ ระบบสนับสนุนการบริหารงานจะมีอยู่ หก ระบบด้วยกัน เราลองมาดูว่าระบบพวกนี้มันทำหน้าที่อะไรมีบทบาทอย่างไรนะเราจะได้เห็นภาพว่าเวลาเขาบริหารกันเนี่ยเขาบริหารกันอย่างไร อันแรกครับก็เรียกว่าประมวลผลเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนำเข้าข้อมูล ปัจจุบันนี้ผู้ใช้เป็นคนนำเข้าครับนะยกตัวอย่างเช่น สมัครเข้าเรียนมหาลัยก็แล้วกันเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าระบบที่เรียกว่า transaction processing system ฝากเงินปัจจุบันนี้เป็นฮะใช้ตู้ เอ ที เอ็ม กันแล้วในอนาคตนี่ตู้ เอ ที เอ็ม ก็จะหายนะเพราะเรามาใช้แอปกันหมดแล้วโอนเงินกันแล้วไม่จำเป็นต้องเอาเงินเข้าเป็นเงินสดแล้วแต่ก่อนเป็นฮะต้องมีเจ้าหน้าที่ตรงเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะจนกระทั่งถึงผู้ใช้เนี่ยเราเรียกว่าระบบ Transaction Processing System ระบบ พี พี เอส มีอะไรบ้าง ระบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เค ดับเบิลยู เอส ระบบนี้ก็จะเป็นเรื่องของการนำเข้าออกแบบรายละเอียดสร้างตัวแบบออกแบบในเรื่องของ graphic design ผู้ใช้งานก็จะเป็นทางด้านเทคนิค ระบบสำนักงานอัตโนมัติใช้ระบบ automation เอาระบบอัตโนมัติเข้ามาใช้งาน ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเปลี่ยนจากระบบส่งเอกสารเนี่ยไปเป็นระบบออนไลน์ ระบบเรื่องของการควบคุมการเข้าออกนะหน่วยงาน บางหน่วยงานนี่คือทำงานอยู่ตรงไหนเนี่ยนะไม่มีสิทธิ์ไปติดต่อที่อื่นเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไป หรือระบบที่เราเห็นกันง่ายๆ ระบบปัจจุบันก็คือระบบสแกนลายนิ้วมือ ต่อไประบบที่เรียกว่า เอ็ม ไอ เอส ระบบ เอ็ม ไอ เอส เนี่ยก็คือจะเป็นระบบรวบรวมข้อมูล ประมวลผลข้อมูล แล้วก็รายงานสรุป พวกนี้ก็จะดูแลเรื่องฐานข้อมูลนะตัวข้อมูลฉะนั้นเนี่ยระบบเป็นรายงานทั้งหลายก็จะเป็นระบบที่เรียกว่า เอ็ม ไอ เอส เห็นไหมครับ เมื่อกี้ระบบนี้นะที่ โอ เอ เอส เนี่ยเห็นไหมไม่ได้ทำรายงาน ก็จัดการเรื่องต่างๆเท่านั้นเองนะ เอ็ม ไอ เอส เนี่ยเป็นระบบที่ใช้การตัดสินใจแบบกึ่งโครงสร้าง แล้วก็แบบโครงสร้างเน้นควบคุมรายงาน ต่อไปก็คือระบบ อี เอส เอส เป็นการนำเข้ารวบรวมข้อมูลประมวลผลตอบโต้พยากรณ์ใช้ข้อมูลภาพรวมนะนะให้ตัดสินใจ ต่อไปเป็นผู้บริหารระดับบนต้องใช้งานง่าย ใช้ระบบตอบโต้ ผลลัพธ์ก็คือวิเคราะห์การตัดสินใจนะครับผู้ใช้งานก็คือเป็นผู้บริหารมืออาชีพ หรือว่าทีมงานของผู้บริหารนะระบบต้องเป็นฮะยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนได้รวดเร็วนะครับนะไม่ต้องใช้ความรู้ทางด้านการเขียนโปรแกรมนะครับเป็นเครื่องมือนะสำหรับสร้างตัวแบบที่ซับซ้อนนะครับนะแต่ก็ต้องใช้งานง่าย เนี่ยระบบ อี ไอ เอส นะระบบนี้ก็คือระบบ เอ็ม ไอ เอส เห็นไหมระบบกระบวนการตัดสินใจแหล่งข้อมูลจากภายในภายนอก เก็บในคลังข้อมูล Data Warehouse ที่เราเรียนกันมานะครับหรือ Data Mart เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ไปใช้แม่ข่ายประมวลผลวิเคราะห์ออนไลน์เป็นอะไรนะเป็นรายงานเป็นเหมือนข้อมูล อันนี้ก็คือระบบการตัดสินใจภาพรวม ปัจจุบันนี้ข้อมูลตรงนี้ก็จะเป็น Big Data ข้อมูลขนาดใหญ่ เก็บเข้ามามาใส่เป็นคลังข้อมูล แล้วก็ทำการวิเคราะห์ออกมาเป็นรูปแบบต่างๆ เห็นไหมความแตกต่างระหว่างระบบ ดี เอส เอส กับ เอ็ม ไอ เอส เอ็ม ไอ เอส เนี่ยเน้นวางแผนทำรายงานนะในรูปแบบต่างๆ แต่ ดี เอส เอส เนี่ยเน้นการตัดสินใจ อันนี้อะไรครับผู้บริหารระดับกลาง อันนี้ผู้บริหารระดับสูง เอ็ม ไอ เอส เนี่ยเน้นเรื่องของรายงานตามแบบมาตรฐานโครงสร้างนะแต่ ดี เอส เอส ไม่มีโครงสร้างนะรูปแบบที่ตายตัวขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เอ็ม ไอ เอส เนี่ยถูกจำกัดหรือผูกติดอยู่กับระบบบริหารขององค์กร แต่ระบบ ดี เอส เอส เนี่ยสามารถตอบสนองได้ทันทีใช้งานง่าย จะเห็นได้ว่าถ้าเป็น เอ็ม ไอ เอส เนี่ยเป็นทางด้านเทคนิค แต่ถ้าเป็นทางด้าน ดี เอส เอส เนี่ยเน้นในเรื่องของการตัดสินใจ การใช้ข้อมูล แต่ เอ็ม ไอ เอส เนี่ยเน้นในเรื่องของการทำข้อมูลทำ report ทำรายงานเตรียมข้อมูลต่างๆ เห็นไหมเป็นความสัมพันธ์ระหว่างระบบต่างๆนะว่าในองค์การเนี่ยมันมีระบบอะไรอยู่บ้าง และระบบนั้นอยู่ตรงไหน ที พี เอส เป็นระบบเริ่มต้นเลยของหน่วยงานในการที่จะนำเอาข้อมูลเข้า อาจจะเป็นข้อมูลจากภายนอก อาจจะเป็นข้อมูลภายใน เข้าไปที่ไหนครับ เอ็ม ไอ เอส หรือเข้าไปที่ระบบ เค ดับเบิลยู เอส หรือ โอ เอ เอส ก็ได้ เสร็จแล้วก็คือระบบ เอ็ม ไอ เอส ส่งไปยังระบบ ดี เอส เอส ให้กับผู้บริหารระดับสูง หรือ เอ็ม ไอ เอส อาจจะส่งโดยตรงก็ได้ อันนี้ก็คือเป็นความสัมพันธ์ระบบต่างๆ มันมีระบบอยู่แค่นี้ เราต้องมองให้ออกว่าอันไหนคือ ที พี เอส ในองค์กร ในสังคมอะอะไรคือ ที พี เอส ที พี เอส ปัจจุบันนี้เป็นอะไรครับ เป็นตัวเซ็นเซอร์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด อาจจะเป็นดาวเทียม อาจจะเป็นอุปกรณ์เฉพาะด้าน สมัยก่อนเป็นคีย์บอร์ดนะนำข้อมูลเข้า จากนั้นเนี่ยนะครับระบบเนี่ยมันก็จะเข้าสู่ระบบของอะไรนะฮะขององค์การ ระบบสารสนเทศขององค์การเนี่ยนิสิตต้องมองนะ อันนี้คือระบบบริการประชาชนเป็นระบบ transaction ส่วนระบบที่เป็น back office เนี่ยมันจะแบ่งแยกกันเนี่ย อันนี้คือระบบที่เรียกว่า เอ็ม ไอ เอส กับระบบ อี เอส เอส ระบบนี้ก็ใส่ข้อมูลเข้ามา เอาข้อมูลเข้าสู่ระบบ เอ็ม ไอ เอส เวลาประชาชนมาติดต่อนะทำบัตรประชาชนเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ ฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์อยู่ตรงนี้ เห็นไหมสเกลที่มันใหญ่ขึ้นมา รัฐบาลเวลาใช้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของประชาชนจำนวนเท่าไหร่อยู่ที่ไหนฉีดวัคซีนหรือยังอำเภอต่างๆเนี่ยเทศบาลต่างๆที่เคยพูดกันมาก็นำข้อมูลเข้าข้อมูลเกี่ยวกับประชาชนเกิดตายย้ายถิ่นอยู่ตรงนี้ครับเพื่อเอาข้อมูลไปเก็บไว้ที่ เอ็ม ไอ เอส นะอันนี้คือระบบทะเบียนราษฎร์แล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยผู้บริหารเอาไปใช้ไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัดระดับประเทศกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับก็ต้องเอาไปใช้การบริหารกับระบบสารสนเทศเห็นไหมครับ เอ็ม ไอ เอส เนี่ยข้อมูลภายนอกเป็นระบบอะไรนะระดับที่เป็นยุทธศาสตร์ระดับที่เป็นกลยุทธ์ระบบปฏิบัติการตัวประมวลผลฐานข้อมูลฐานข้อมูลจะมีเยอะแยะมากมายปัจจุบันโดยส่วนใหญ่ในหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็ใช้ฐานข้อมูลพวกนี้แหละครับไม่มีอะไรใหม่อะไรมากมายนะถ้าเรามองในลักษณะการบริหารสารสนเทศเราต้องคำนึงถึงข้างนอกที่เป็น front office front office นี่ไม่ได้หมายถึงประชาชนอย่างเดียวนะหน่วยงานต่างๆก็เป็น front office ด้วยแต่ละหน่วยงานเนี่ยตัวเองเนี่ยเป็นทั้ง back office แล้วก็ front office ทีนี้สำคัญที่สุดตรงนี้คือ gap ช่องว่างของการติดต่อของการใช้งานเราเห็นได้ว่านะส่วนที่ติดต่อกับประชาชนก็คือระบบระดับปฏิบัติการพวกนี้ก็คือเป็นผู้บริหารระดับต้นคอยควบคุมดูแลการตัดสินใจเป็นแบบเป็นโครงสร้างตามกฎหมายอ่ะทำหนึ่ง สอง สามตรงนี้ก็เหมือนกันเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานก็เหมือนกันต้องทำหนึ่ง สอง สามถ้าจะตัดสินใจนอกเหนือจากนั้นเนี่ยต้องผ่านผู้บริหารระดับกลางหรือผู้บริหารระดับเห็นไหมตัวที่เป็นการจัดการเชิงกลยุทธ์ก็เป็นระบบ เอ็ม ไอ เอส นะแผนงานระยะสั้น หนึ่งถึงสาม ปีปัจจุบันนี้ หนึ่งถึงสาม ปีนี่ช้าไปแล้วนะปัจจุบันนี้ต้องเป็นรายปีเลยส่วนระบบ ดี อี เอส เอส หรือ อี เอส เอส เนี่ยก็คือเป็นแผนระยะยาว สาม ปี ปัจจุบัน สาม ปีถึงช้าไปแล้วนะครับนะโลกมันเปลี่ยนแปลงไวมาก เห็นไหมครับการตัดสินใจของแต่ละส่วนจะไม่เหมือนกันเวลาคุณไปติดต่อที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีกระบวนการที่ตัดสินใจเป็นแบบ structure เป็นโครงสร้าง แต่ในแนวคิดการบริหารเนี่ยก็พยายามใช้หลัก empowerment มอบอำนาจให้ตัดสินใจเอง ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของสำเนาบัตรประชาชน คือทางฝั่งเนี้ยระดับผู้บริหารระดับต้นหรือระดับปฏิบัติการเนี่ยก็ต้องขอสำเนาอย่างเดียวผลสุดท้ายผู้บริหารระดับสูงเป็นคนแก้ไขปัญหาต้องเป็นคำสั่งออกมาเออไม่จำเป็นต้องใช้ผู้บริหารระดับกลางเนี่ยก็จะเป็นการตัดสินใจแบบกึ่งโครงสร้าง ผู้บริหารระดับสูงนี่ unstructured เลยคือหมายความว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยบางทีเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้เลยครับเพราะมันยังมี factor ทางด้านการเมืองด้านเศรษฐกิจด้านสภาพแวดล้อมหรือว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นอยู่ในขณะนั้นเนี่ยเอามาตัดสินใจแทน ถ้าเป็นการตัดสินใจนะผู้บริหารระดับสูงก็ระยะยาวนะไม่มีโครงสร้าง ผู้บริหารระดับกลางก็เป็นแบบเป็นสัปดาห์เป็นเดือนดู report ตัดสินใจกึ่งโครงสร้างระดับต้นนี่ก็คือตัดสินใจแบบมีโครงสร้างมี structure มีกฎหมายมีข้อบังคับมี step มีเขียนขั้นตอนไว้หนึ่ง สอง สามผู้บริหารระดับกลางก็เป็นไงมาประเมินดูอะไรบ้างที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข ถ้าจะเป็นจะต้องปรับปรุงมากมายเยอะแยะเนี่ยก็ต้องส่งให้ผู้บริหารระดับสูงตัดสินใจออกมาเป็นนโยบายมาเป็นกฎระเบียบข้อบังคับแก้ไขปัญหาพวกนี้นะครับ